ประสบการณ์ทำงานดูแลคนแก่ในประเทศฝรั่งเศสค่ะ มีเวลา 2 ชั่วโมงในการทำนะคะ พาคุณยายเนี่ยอาบน้ำแต่งตัวหวีผม นี่เราก็คิดว่าแบบเอออาบน้ำแต่งตัวให้คนแก่น่ะฉันว่าครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้วอะชั่วโมงละ 10 ยูโรค่ะณตอนนั้น 10 ยูโรเท่ากับ 40 บาทนะคะณตอนนั้นก็คือชั่วโมงละ 400 บาทค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่ บ้านอยู่ตรงข้ามกับสวนของเมืองนั้นเป็นสวนสาธารณะที่มีชื่อเสียง และบ้านหลังนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสวนนี้ บ้านหลังนี้มีอายุมากกว่า 100 ปีค่ะ พอเราเข้าไปในบ้านนะคะ อุ้ยบ้านสวยมากเลยค่ะคุณขาบ้านแบบว่ามีสวนนะคะ แล้วก็มีสะพานนะคะอย่างนึกว่าเป็นญาติกับพระเจ้าหลุยนะคะ คือของตกแต่งอะไรเป็นยุคเรเนซองส์หมดเลยค่ะ มีรูปปั้นแก้ผ้าที่รู้สึกว่ามันมองหน้าเราอยู่ตลอดเวลา ฝาผนังเนี่ยมีรูปเจ้าคุณปู่ ที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะส่งยิ้มให้เรานะคะ แอบหลอนๆนิดนึงนะคะ บ้านเนี่ยพื้นเป็นพื้นไม้นะคะ ประวัติความเป็นมาของบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยเป็นตระกูลเกี่ยวกับการรถไฟของที่ฝรั่งเศสนะคะแรกๆเราก็เขินนะอุ้ยตายแล้ว จะจับคุณยายแก้ผ้าอาบน้ำเหรออายจัง แต่คุณยายเขาไม่อายค่ะคุณค่ะเขาบอกมามามาถอดเสื้อผ้าให้ฉันก็พาคุณยายเนี่ยเดินลงอ่าง ฟังดูง่ายนะคะ แต่คุณยายเนี่ยนะคะ ก็จะต้องค่อยๆแบบว่าเอาแขนเสื้อออกจากเสื้อคลุมแบบช้าๆ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ เราต้องใจเย็นใจเย็นมากๆเลยนะคะ ขนาดเราเคยเป็นครูสอนเด็กอนุบาลนะคะ เด็กเนี่ยกว่าจะถอดกระดุมทีละเม็ดได้มันก็นานแล้วนะคะ แต่คุณยายเนี่ยยิ่งกว่าค่ะ slow กว่าอีกค่ะอ๋อโอเค เข้าใจแล้วถึงได้ให้เวลาฉัน2 ชั่วโมง แต่งตัวนะคะ ก็พาคุณยายไปเลือกชุดเอาชุดไหนดี คุณยายเขาก็จะบอกว่า อีกกี่วันคริสต์มาสกะจะใส่ชุดสีแดงสักหน่อย บอกยังไม่ถึงคริสต์มาสเลยค่ะคุณยาย บอกเอาเหรอ ยังไม่ถึงเหรอ ตอนนี้เดือนอะไรอะ่ะ เดือนเมษาค่ะ ยังเหรอ อีกกี่เดือนนะ Un deux trois quatre แล้วเขาก็นับไปนะคะ คือทุกวันเนี่ยคุณยายเขาจะนั่งนับว่าเมื่อไหร่จะคริสต์มาสค่ะ เพราะว่าคริสต์มาสเนี่ยเป็นเทศกาลครอบครัวของฝรั่งนะคะ ญาติพี่น้องลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยเขาจะมารวมกันค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมสนใจรับชมคลิปยาว สามารถกดปุ่มสามเหลี่ยมสีขาวที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะคะ